ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้คุณยายที่เขาให้อาหารมากล้วยนะครับ หนึ่งเครือ เพื่อให้คุณยายทองพูนกิน ครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ทุกท่านที่ครับที่รับทราบในคลิปนี้ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีเอากล้วยมาให้นะครับ ที่คุณแม่ทองพูนครับ เพื่อให้เขากินได้มีกำลังวังชา คุณยายก็อายุมากแล้ว ฟันก็ไม่มี ฟันหลุดนะครับ วันนี้ท่าน FC ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือจิตเมตตาสงสารคุณยายนะครับ ที่ได้อยู่บ้านเขานะครับ ก็มีโครงสร้างของคุณยายนะครับ นี่ครับ ที่ยังไม่ใช่หนี้เขายังไม่หมดนะครับ ก็ท่าน FC ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือนะครับ อุปกรณ์ของหลังคาของคุณยายทองพูนนะครับ เนี่ยบ้านที่เขาอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับ พอดียายก็ได้อยู่ไม่ได้ถูกฝนครับ ก็มีกล้วยให้เขากินวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่าน FC ทุกท่านรับทราบในคลิปนี้ด้วยครับ นี่ ถ้าท่านใด หลายๆ ท่านที่อยากจะช่วยเหลือคุณยายครับ เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียว ก็ไม่มีรายได้อะไรสักอย่างหนึ่งครับ อาหารก็มีเนเปียนิดๆ หน่อยๆ ต่อวัน เพื่อได้กินเป็นบางเวลานะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่บดหญ้าให้เขากินเนาะครับ ขอให้ท่าน FC จงได้รับทราบนะครับ ทางคุณ นี่ครับ กล้วยนะครับ ให้คุณยายเขาเอาให้นะครับ นี่เป็นเจ้าของคุณแม่ทองพูนนะครับ ครับ นี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน FC ที่ได้รับความสนใจจากคุณแม่ทองพูนที่ได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ท่านใดที่จุดประสงค์ที่จะช่วยค่าหลังคานะครับ ก็มาที่เบอร์ของคุณตานะครับ 0810 77275 นะครับ ก็ความเมตตา อยากจะให้ ท่านที่เป็นสะพานบุญ มาช่วยเหลือหน่อยครับ วันนี้ก็อยู่แบบ ลำบาก ความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ครับ ตอนนี้ก็เหลือคนเดียว มีท่าน FC ต้องขอขอบพระคุณครับที่ให้กล้วยมา ให้คุณยายทองพูนครับ ก็ขอฝากฝังด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขณะนี้ คุณยายก็ ดีใจที่ได้กินกล้วยนะครับ ครับ เมื่อวานก่อนก็ได้กิน มีท่าน FC ท่านเอามาช่วยเหลือนะครับ อาหารของเป็นกล้วยนะครับแกกินได้เฉพาะกล้วยนะครับ อย่างอื่นกินไม่ค่อยได้แข็งเป็นเช่นแตงเช่น มันแก้ว ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะครับ นี่แหละครับ ครับ ขอทบทวนหน่อยครับวันนี้ก็ท่านใดที่มีบุญ จิตเมตตาช่วยสงสารคุณยายได้ช่วยหลังคาบ้านด้วยนะครับหลังคาบ้านของคุณยายขาดเยอะเลยครับ ครับไม่มีเงินไม่มีโทรศัพท์ที่จะไปให้ทางร้าน ถ้าใครอยากทราบก็ โทรไปที่ร้านรุ่งนะครับ ครับอยู่บ้านจินดาครับเป็นหลานครับ ก็ยังไม่ได้ให้เขา สักบาทเลยครับ นี่ครับ การเป็นอยู่ของท่านของคุณแม่ทองพูนก็เป็นลักษณะนี้ ขอให้ทุกท่าน จงช่วยเป็น สะพานบุญให้กับคุณยายด้วยนะครับ ก็ ยินดี ทางคุณตาก็ยินดีที่จะพร้อม ที่จะให้ความ รับทราบของจากท่าน FC คุณแม่ใจดีและท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ เป็นสะพานบุญให้กับคุณยายนะครับ นี่ครับหมดแล้วเครือหนึ่งพูดเลย ยายได้กินกล้วยอร่อยไหมลูกฮะ กินกล้วยอร่อยไหม อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยเร็ว โอ้นี่ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีน่าสงสารมากนะครับ ก็อยู่ผลกระทบไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินจะซื้อหญ้าซื้ออะไรให้ แค่โรงบ้านก็ยังไม่มีนะครับ ที่จะให้ทางร้านเขาขอให้ รับทราบด้วยนะครับ วันนี้ครับ ขอขอบพระคุณท่าน FC ที่ให้เป็นกำลังใจมา ก็ขอให้ทุกท่านจงมีประสบแต่ความโชคดีมีชัย ขอให้จงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ ครับ นี่ครับ ขอกราบสวัสดีแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ